เราอยู่กันที่ AWM นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่จริง ๆ แล้วมีนานแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่หายากมาก ๆ เพราะว่าหลัง ๆ มาเนี่ย เขาจะทำเป็น คัดปลอกกระสุน แล้วยิงกระสุนโฟม อันนี้เป็นรุ่นที่เป็นกระสุนเจลนะครับ แต่มันมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของตัวแมกกาซีนของเขานะครับ มันจะเป็นแบตเตอรี่มาให้เลย รุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นที่เป็นถ่าน 3A ถ่าน 3A 2 ก้อน แต่รุ่นนี้จะเป็นแบตเตอรี่มาให้เลย แบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับ ใช้แบต 11 ได้ไหมก็คงได้แหละ แต่มันจะใช้เร็วไปทำไมครับ <laughs> คือมันไม่มีประโยชน์นะ แต่ปลั๊กเสียบคงได้แหละครับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ระบบการทำงานของรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนไป คือรุ่นเดิมมัน ชักไปปุ๊บค้างปุ๊บแม็กก็จะทำงานตลอด แต่เนี้ยพอกดไปปุ๊บมันจะมีแผงวงจรนะครับ กดไปปุ๊บมันจะทำงานประมาณ 1 วินะครับ0แล้วก็ 1 มันก็จะลูกก็จะออกแบบนี้นะครับ ดูนะ เนี่ย ครั้งเดียว จนกว่าผมจะปล่อยแล้วจะกดแล้วมันถึงจะฟืดอีกทีหนึ่ง มันจะทำงานเหมือนทุกครั้งที่ชักไปทุกครั้งที่ก้านชักเนี่ย ชักไปแล้วมันก็จะไปแตะตัวเนี้ย มันก็จะทำงาน 1 วิแล้วลูกเนี่ยก็จะเข้าชุดยิงตรงนี้นะครับ ซึ่งสไนเปอร์เวลาเราใส่ไปแรกๆจะยิงลูกไม่ออก เพราะว่าตัวเนี้ยที่มันต่อกับตรงเนี้ย นี่เดี๋ยวดูภาพนะ ตรงเนี้ยต่อกับตรงนี้ปุ๊บ แล้วลูกอ่ะ มันจะเข้าไปจากตรงเมื่อกี้ ที่บอกปุ๊บนี่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปปื๊ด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 จนเต็มนี่ แล้วถึงจะยิงได้นะครับอ่ะการประกอบชุดนี้มันจะแยกไปทั้งหมดนะครับน็อตตัวนี้จะมีทั้งหมด4ตัว ตัวเนี้ย ใช้3ก็คือ1 2 3อันนี้ออกแล้วก็ตัวท่อยิงชุดยิงตรงนี้ครับซึ่งเป็นท่ออลูมิเนียมยาวเลยนะยาวเลยนะโอ้โหยาวเกือบ50 เซนนะครับ อีกชุดหนึ่งไขอยู่ตรงนี้อยู่ข้างในนะครับไขอยู่ข้างในตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เวลาเสร็จแล้วเราประกอบชุดนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ ข้างหลังตัวเนี้ย มันก็จะไปล็อก ตรงนี้ไว้ รุ่นนี้ไกเป็นโลหะแล้วนะเขาเปลี่ยนแล้วนะมีหลายอันที่ถูกปรับเปลี่ยนนะครับไกเนี่ยเป็นโลหะไปแล้วนะครับ แต่ระบบทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่พอเราใส่ไปแล้วเราก็กดลงไป ดูดีๆนิดหนึ่งครับ ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆกดลงไป อ่ะแล้วมันก็จะมีน็อตอีกชุดหนึ่งที่ไขตรงนี้ เวลาไขอย่าไขตึงครับอย่าไขตึงเปี้ยไขให้มันแค่ พอไขได้อะแค่นั้นอย่าไปฝืนไขมันตรงนี้เรายังไม่ได้ไขนะ คือก็ยิงได้นะครับอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเป็นระบบ bolt action นะครับ พอเวลาเราเอาตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการ save ไกโดยอัตโนมัติจะกดไม่ได้ นะครับเวลาเราดึงมา มันก็จะกดไม่ได้ มันต้องดันกลับไปแล้วปิดลงให้สุดเนี่ย นี่ก็ยังกดไม่ได้มันต้อง ลงให้สุดแบบนี้ ถึงจะยิงออกไปอย่างนี้ได้นะครับดังนั้นไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย มันเป็นระบบการทำงานที่มี safe ในตัว ด้วยชุดนี้ นะครับ scope ที่มีให้ เป็นเลนส์ขยายและซูมได้ไม่ได้ดีอะไรมากครับมันก็เป็นขยายนี่แหละขยายจริงๆนี่แหละกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ มันก็ขยายใหญ่ไหม ใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเลนส์มันอยู่ลึกครับมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะมันอยู่ข้างในนู้นนะครับเวลาเราปรับเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ข้างในไปเลยอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นนะครับว่าเฮ้ยมันปรับเข้าออกหรือยังไงวะเนี่ยคือมันอยู่ลึกครับมันอยู่ตรงนี้นู่นนะ อยู่ตรงเนี้ย งั้นตรงเนี้ยถือว่าแถมมาให้แล้วกันนะครับตรงนี้พานท้ายรุ่นนี้ครับพับได้ตรงนี้เป็นยาง ตรงนี้เอาขึ้นได้นะครับตรงเนี้ย มันเป็นที่รองแก้มเนาะขึ้นได้โดยใช้น็อต หกเหลี่ยมที่เขามีให้ในชุดเขาจะมีให้2อันอันนึงไขอันนี้ ตัวที่ไขล็อกแล้วอีกอันนึงไขตรงนี้ครับ ไขตรงนี้นะครับพอเราไขขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะสามารถขยับขึ้นลงได้ครับ เป็นที่รองแก้มแล้วก็ไขล็อกอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนขาตั้ง นี่เป็นโลหะ ขาตั้งเวลาเราตั้งขาทรายแล้วก็ตั้งปืนมันไว้อะ เนี่ยประมาณเนี้ยตั้งขาทรายนะ แล้วก็ลองปืนเอาไว้ตรงนี้ นะครับแล้วเราลองขาทรายอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นกดนะครับจากนั้นตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ มีด้วยกัน3สีนะครับสีเขียวก็จะเป็นอย่างนี้เลยเขียวเข้มๆสีดำก็ที่โชว์อยู่เลยครับ นี่สีดำนะครับแล้วก็ สีสุดท้ายนะครับจะเป็นสีทรายนะครับสีมันก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยแต่ดูดุหน่อยนะครับสีมันดูเข้มๆอ่ะสีทรายแต่ดูเข้มๆนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งใส่ กระสุนไปนะกระสุนยังไม่เข้าชุดยิงนะเดี๋ยวดูนะว่ามันจะชักได้กี่ทีกว่าจะยิงออก นานเหมือนกันนะครับหลายครั้งเหมือนกัน อันที่สอง ยังไม่ออกครับ ยังนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ แล้วก็จะเริ่มต่อเนื่อง เวลาเราดึงเราก็ไม่ต้องกระชากแรงครับก็คือปึ๊บมันก็ดึงทีเดียวอยู่แล้วนะครับ ตอนเราปิดลงอะปิดลงให้สุดนะครับเพราะบางทีเดี๋ยวกลไกมันจะขัดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวลองมาวัด FPS กันดู ยาวมากครับตัวเนี้ยยาวประมาณ1.30 เมตรนู่นนะครับ ยาวจริงๆนะ244นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับมันมีสปริงให้อีกชุดหนึ่ง แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะคือผมกำลังจะบอกว่าอันเดิมๆของมันก็ยิงได้ไกลแล้วนะก็เกิน15 เมตรแล้วนะ คือพอมันสปริงที่มันให้มา มันจะเบอร์หนากว่านี้ อยู่ประมาณเบอร์หนึ่งนะครับเอาไปเปลี่ยนเองได้นะครับเพราะเขามีให้ในชุดอยู่แล้ว แล้วก็มันมีโอกาสที่จะยิงแล้วลูกมันจะสเปะสปะหน่อยเพราะความแรงของมันเนี่ยมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับจากที่ผมเคยลองรู้สึกจะ208ขึ้นไปเลยมั้งอีกสปริงอีกเบอร์หนึ่งนะครับเพราะมันหนากว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ เนี่ยแค่นี้มันก็แรงแล้วนะ26เนี่ย ผมว่ามันแรงแล้วนะมันไม่มีความจำเป็นจะต้องให้มันแรงกว่านั้นอีกนะครับเพราะเราเนี่ยควบคุมกระสุนเจลไม่ได้กระสุนเจลมันมีน้ำหนักเต็มที่ก็ได้ไม่เยอะนะครับมันก็เลยทำให้ยิงแล้วออกจะสเปซสปะออกทะเลออกซ้ายออกขวาหมดเลยแล้วก็ตัวเนี้ย เป็นเกลียว19มิล นะครับเป็นแบบเกลียวนะไข ข้างในพอเราไขมาเราก็จะเจอท่ออลูมิเนียมเลย ซึ่งท่ออลูมิเนียมยังไม่ได้วัดหรอกครับแต่คิดว่ามันน่าจะยาวไม่50กว่าเซนก็ ประมาณ50เซนไม่ก็อาจจะเกือบถึง นี่ตรงนี้มันมีระยะตรงนี้ถึงตรงนี้อีกนิดนึงในการที่จะใส่ hop-up เข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็ครอบเข้าไปเพราะรูมันใหญ่มากเนี่ยผมเอานิ้วใส่เข้าไปได้ ยังไง hop-up ก็ใส่ได้นะครับประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยน่าเก็บทุกสีเลยครับมันจะสวยหมดสีดำมันก็จะเลอะง่ายนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันดำ นะครับเนี่ยเป็นเกลียวไขนะครับเราสามารถเอาปากกระบอกอันอื่นมา ไขใส่ได้เวลาจะพับพานท้ายนะครับกดครับ กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยตัวนี้แล้วมันก็จะมีตัวเนี้ยเป็นข้อล็อกกับตัวเนี้ยนะครับกดเข้าไป ปึ๊บในขณะที่พับพานท้ายนะครับก็ชักยิงได้จะทำให้ดูนะครับ เนี่ย ก็ยิงได้ปกตินะครับพับแล้วยิงได้อยู่เลยนะ เนี่ยนะครับทีนี้ถ้าเราจะเอาออกเราก็แค่ดึงมันจะง้างหน่อยนะครับมันจะง้างหน่อย ปึ๊บนี่แล้วก็กลับเข้าไปเหมือนเดิม อย่างนี้ได้เลยนะครับคือรุ่นนี้หนักผมชั่งแล้วหนักประมาณ2 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 2.3 หรือ 2.6 ไม่แน่ใจแต่หนักอ่ะ คือหนักรวมสโคปรวมกระสุนรวมอะไรด้วยนะหนักเลยนะครับเพราะว่ามันมีหลายชิ้นส่วนที่เป็นโลหะไอเนี่ยทั้งชุดเลยเนี่ย ที่เป็นโลหะ กระบอกสูบเมื่อกี้ที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นโลหะทั้งชุดเลยนะครับกระบอกสูบนะเฉพาะกระบอกสูบข้างในครับ ตัวเนี้ยก็เป็นละไอ้นี่ก็ใช่ละตัวปุ่มกดอะไรนี่ก็ใช่ละตัวนี้นี่ก็ใช่ละตัวนี้พวกหูตรงนี้นะครับเนี่ย ใช่ละนะครับขาซ้ายรุ่นนี้ไม่ได้มีมาให้นะครับ ก็คือมาแบบนี้เลยตรงนี้ก็ถอดแยกได้นะครับเราจะใส่ขาทรายตรงนี้ก็ได้ นะครับจะเป็นขาทรายอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเล็กๆก็ได้หรือจะใส่รางตรงนี้ก็ได้ นะครับรางบนเนี่ยมีขนาด20มิลสามารถใส่ scope ได้หลายรูปแบบนะครับเขามีมาให้อยู่แล้ว scope นะครับ ก็ ตีว่าใส่ให้เท่แล้วกันนะครับผมไม่ได้มองว่า scope มันใช้งานอะไรได้นะ มันเป็นเลนส์ขยายก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ชัดอะไรมากมาย นะครับมันก็เหมือนกับใส่มาให้เท่พอยืนอย่างนี้แล้วโอ้โหเท่จริงๆนะครับเท่เลยแหละยาวแรงด้วยนะครับตัวนี้นะมีทั้งหมด3สีนะครับข้อดีคือจากตรงเนี้ย รุ่นเดิมตรงเนี้ยมันเคยเป็นสีเงิน นะครับรุ่นเดิมมันเคยเป็นสีเงินแล้วก็ทรงมันจะเป็น เกือบจะเป็นอย่างนี้นิดนึงคือห่างกันนิดนึงแต่พอรุ่นนี้เขาทำมาเป็นสีดำหมดเลยทั้งตัวนี้รุ่นเดิมอะกระบอกสูบข้างในเป็นไนลอนนะครับ แต่ณปัจจุบันอะรุ่นนี้กระบอกสูบข้างในเป็นโลหะมาแล้ว ไกเป็นโลหะมาแล้วนะครับก็คือเหมือนเป็นรุ่นอัปเกรดอีกทีหนึ่งนะครับเป็นรุ่นล่าสุดแล้วกันนะครับตัวนี้นะ เอาละครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัว AWM ที่มีให้เลือกทั้งหมด3สีนะครับ โหความแรงนี่ใช้ได้เลยนะครับแรงจริงๆคือมันแรงแหละยิงแสกนะครับ ยิง ตรงไหมก็พอได้นะครับในระยะประมาณ 6-8 เมตรผมว่าเล็งไปเนี่ยเฮ้ยใกล้เคียงนะครับแต่ถ้าแรงกว่านี้มันจะเป๋แล้วนะครับมันจะเป๋เลยนะครับ ดังนั้นแล้วตัวนี้นะครับซื้อไปถ้าเราไม่ได้ตั้งอะไรมากมายนะครับก็ไม่ต้องซื้อขาทรายก็ได้ตั้งกับกำแพงก็ได้ หรือแขวนกับกำแพงก็ได้แต่ถ้าเราอยากจะตั้งเราก็ไปซื้อขาทรายเพิ่มเท่านั้นเองนะครับเป็นขาทรายไนลอนก็ได้ครับผมนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ